ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ตอนเช้าหมอกจะลงพี่น้องครับผมตื่นมาตีสี่กว่าตีห้าเนี่ยจะเห็นหมอกเต็มหมดเลย แล้วก็ บางช่วงก็มีฝนตกลงมาด้วยนะครับ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดบางจังหวัดพี่น้องครับก็พิมพ์บอกว่าร้อนมากนะน้องสาวอยู่ที่กรุงเทพบอกร้อนมาก ที่ตรังตอนนี้อากาศสบายๆนะครับ แต่อะไรก็ตามพี่น้องครับก็ตามที่พระคัมภีร์ได้หนุนใจเรานะครับ จะอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเนี่ยอย่างเงี้ยหมอกลงก็ขอบคุณพระเจ้า นะครับฝนตกก็ขอบคุณพระเจ้า คือเรา พูดตามหลักพระคัมภีร์กับคนที่เขาไม่เชื่อเนี่ยเขาก็มองเราแปลกๆนะครับ อย่างเงี้ยสมมติว่าเราไม่สบายเราขอบคุณพระเจ้า นะครับเรามีปัญหาเรื่องธุรกิจเราก็ขอบคุณพระเจ้า ก็บอกเป็นไปได้ไง คุณขอบคุณพระเจ้าได้ไง เห็นไหมพี่น้องครับ สำหรับผมมันเป็นประเด็นที่เราได้ฉวยโอกาสในการชี้แจงและก็อธิบายนะ วันคริสเตียนเนี่ยก็ต้องกล้าที่จะนะครับชี้แจง พระบิดว่า เราต้องชี้แจงให้คนที่เขาสงสัยอยู่นั้นให้เขาเชื่อเนี่ย เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราชี้แจงนั้น เป็นความจริงเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ เราไม่ได้เมคขึ้นมาแต่เป็นความจริงที่ เราสามารถชี้แจงได้การที่ผมพูดแบบนี้ผมเชื่อว่า เมื่อเราพูดถึงพระคำพระเจ้า พูดถึงแผนงานของพระเจ้า หนึ่งแน่นอนเราให้เกียรติพระเจ้า เรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้นั้นพี่น้องครับต้องเป็นไปตามนั้น ไม่มีใครสามารถมาปิดมาเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนที่พระพี่บอกว่าจำต้องสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องจำได้นะครับ คือ พระเจ้ากำหนดไว้แล้วว่าเป็นอย่างไรต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ เหมือนกันกฎหมายของพระเจ้าที่ว่าด้วย วันพิพากษาเนี่ย ก็ต้องเป็นไปตามนั้น เราจะมาอ้างว่าเราเป็นคริสเตียนมาหลายปีเราถวายรถให้โบสถ์ เราถวายเงินให้ผู้รับใช้พระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับ พระเจ้าดูที่เราเชื่อฟังแล้วก็กลับใจใหม่จริงหรือไม่ นะครับ อย่างเช่นบางคนก็สนใจเรื่อง อนาคตศาสตร์นะครับว่า มันมีหลากหลายทฤษฎีนะครับว่าพระเยซูจะกลับมาแบบไหนอย่างไรนะ แต่กลับไม่สนใจในเรื่องที่พระเยซูตรัสสั่งให้ทำนะ ผมพอเจอข้อที่บอกว่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นะครับแม้แต่ทูตสวรรค์ก็ไม่รู้พระบุตรก็ไม่รู้รู้แต่พระบิดาองค์เดียวผมจบแล้วครับ ผมไม่ไปเสียเวลาไปนั่งวิเคราะห์เรื่องนี้อีก เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ นะวันเวลาที่พระเจ้าจะกำหนดไว้ แต่สิ่งที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำเนี่ยตรงนี้สำคัญกว่าใช่ไหม แล้วผมหนุนใจพี่น้องหลายคนนะครับที่พยายามที่จะหาความรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีความคิด แบบนั้นแบบนี้ ผมว่า เอาความคิดกับเวลาที่คุณมาคิดเรื่องพวกนี้มาใส่ใจในสิ่งที่พระเยซูตรัสสั่งให้ทำเนี่ยจะดีกว่า เช่นเนี่ยประกาศ เป็นพยานสร้างสาวก เนี่ย แล้วก็มีความเชื่อในการที่จะอธิษฐาน รักษาคนเจ็บป่วย เนี่ย ทำไม่ได้ก็ต้องฝึกทำนะครับ ลองคิดดูถ้าเกิดว่าสมาชิกทั้งโบสถ์ทั้งโบสถ์นะครับแม้แต่อนุชนเด็กๆก็ตาม ประกาศเป็นหมด อธิษฐานนำรับเชื่อได้ เนี่ย มีความรู้มีความเข้าใจสามารถชี้แจงอธิบายให้กับคนที่เขาสงสัย ได้ นี่มัน จะนำไปถึงความจำเริญขึ้นของคริสตจักรด้วยถูกไหม เมื่อประกาศคนมารับเชื่อเพิ่มขึ้นคริสตจักรก็จำเริญขึ้น สมาชิกก็จำเริญขึ้นในความรู้ของพระเจ้าก็ใส่ใจในการอ่านพระคัมภีร์ในการภาวนาพระคำพระเจ้าตามที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งเอาไว้ ตรงนี้ประเด็นที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องหลายคนนะ บางทีโฟกัสผิดจุดนะฮะปล่อยเวลาผ่านไปเผลอๆ ทะเลาะกันอีกนะ คนนั้น สอนผิดคนนั้นสอนถูกเห็นไหมพี่น้อง ผมเลยแนะนำหลายคนว่า เราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ดีกว่านะครับเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยพระคัมภีร์พูดยังไง พระคัมภีร์สอนยังไง อะไรที่มันยังไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยพี่น้องครับ ก็อย่าไปแตะอย่าไปยุ่งนะครับ อย่างที่บอกไว้พี่น้องครับเอาเป็นว่าถามตัวเองว่าทุกวันนี้เนี่ยประกาศเหมือนคนอื่นเขาทำอยู่หรือเปล่า ประกาศไหม ประกาศแล้วแจกใบปลิวนะฮะแล้วถ้าเกิดมีคนต้องการจะเชื่อพระเจ้าเนี่ย จะโทรหาอาจารย์หรือว่าเราสามารถนำรับเชื่อได้เองไหม เนี่ยเราประเมินตัวเองก่อน ประเมินสถานภาพของตัวเองที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ก่อน นะครับ ว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ตรัสสั่งให้ทำเนี่ย ถามว่า เราต้องทำหรือไม่ทำ หรือ เราคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา ถ้าพี่น้องสังเกตพระคัมภีร์ใช้คำว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลาย ง่ายๆเลยคือเจ้าทั้งหลายคือทุกคนไม่ใช่ใครบางคนใช่ไหมครับ เนี่ยผมเองก็อยากจะหนุนใจพี่น้องหลายๆคนพี่น้องครับ เราต้องโฟกัสในสิ่งที่พระเจ้าต้องการเราทำ อย่าไปพยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้กับพระเจ้าโดยที่พระเจ้าไม่ได้ตรัสสั่งให้ทำ อย่างนี้อย่างจังหวัดตรังพี่น้องครับเนี่ย คนหกแสนสี่หมื่นคนโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะครับสิบอำเภอแปดสิบเจ็ดตำบล เจ็ดร้อยยี่สิบสามหมู่บ้าน เราต้องมานั่งพิจารณาดูแล้วว่าเราจะทำยังไง เนี่ย ที่จะให้คนตรังเนี่ยได้ยินข่าวประเสริฐ มากขึ้น ถูกไหมฮะ พระพี่บอกว่าเขาเชื่อเพราะเขาได้ยินการประกาศเรื่องพระคริสต์เออเนี่ย มันมีโจทย์แบบนี้มาแล้วเขาต้องได้ยิน แล้วทำยังไงเขาถึงจะได้ยินใช่ไหมครับก็เป็นหน้าที่ของคริสเตียนทุกคนไม่ใช่เป็นหน้าที่เฉพาะศิษยาภิบาล ก็เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องประกาศข่าวประเสริฐ เป็นเหมือนตะเกียงใช่ไหมที่ต้องส่องสว่าง ตะเกียงทุกดวงนะครับก็ต้องส่องสว่าง พระคัมภีร์เปรียบเทียบว่าส่องสว่างกับคนที่อยู่ในเรือน นะ ส่องสว่างกับคนทั้งปวงเห็นไหมฮะ นี่เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนะครับ อย่างเมื่อเช้าที่ผมโพสต์ คนขึ้นต้นทุเรียนเห็นไหมพี่น้องครับอย่างเงี้ยเห็นภาพได้ง่าย ใจจริงก็อยากให้การจัดค่ายพี่น้องครับควรจะมีการพัฒนาเสริมสร้าง เชิงวิเคราะห์ ใช่ครับหลายคนบอกว่าไปค่ายก็สนุกแบบจัดสนุกต้องมีสาระนะ ไม่รู้สำหรับผมนะผมจัดค่ายเนี่ยผมจะเป็นเชิงที่พัฒนาความคิดความรู้ของพี่น้องสมาชิกชาวค่าย นะ ในเมื่อเขาอุตส่าห์มาค่ายแล้วพี่น้องครับไม่มีอะไรมารบกวนเขาแล้วนะ หนุนใจเขาที่ในการที่จะใช้เวลาในค่ายนี่แหละในการพัฒนา หลายสิ่งหลายอย่าง เช่นมุจัดค่ายเพื่อพัฒนา พี่น้องเราในการเป็นนักอธิษฐานให้มันชัดเจนไปเลย คือออกจากค่ายนี้ไปแล้วพี่น้องครับพี่น้องสมาชิกทุกคนเข้าใจเรื่องการอธิษฐาน และอธิษฐานเป็นทุกคนมีเวิร์กช็อปนะในค่าย นะครับ อย่างที่ผมเคยแบ่งปันพี่น้องว่าอย่างเกาหลีก็จัดค่าย อาร์ เอ็ม พี เป็นค่าย อาร์ เอ็ม พี จริงๆแบ่งกลุ่มอ่านแล้วนู้นว่า มาค่ายนี้ก็จะอ่านเรื่องพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มให้จบในค่ายนี้ ก็แบ่งกลุ่มออกไปมีหัวหน้ากลุ่มรับผิดชอบนะพี่น้อง อาจจะมีสลับนะร้องเพลงนมัสการบ้าง นะหรือช่วงกลางคืนก็ ให้พี่น้องที่ออกมาแบ่งปันในสิ่งที่ได้รับนะในการอ่านพระกิตติคุณเห็นไหมครับ นี่คือการจัดค่ายที่มีเนื้อหาสาระที่ มันเกี่ยวข้องเรื่องการพัฒนา เราไม่จำเป็นต้องมีวิทยากรหลักในค่ายเลยพี่น้องครับเราให้พระเยซูคริสต์เป็นวิทยากรหลักเลย เนี่ย เราตั้งประเด็นพี่น้องสนใจนะครับ ที่จะอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็ฝึกในการที่จะตีความหมายอธิบายพระคำของพระเจ้า มาเข้าค่ายกันสองคืนสามวันเนี่ยโหสมาชิกเราเติบโตมาก นะครับ มันต้องโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลักเนี่ย ไม่รู้นะสำหรับผมนะครับนี่ความคิดเห็นส่วนตัว นะครับ ใช่การจัดค่ายบางทีก็ มีวิทยากรใช่ไหมฮะมีสันทนาการมีการเล่นอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย โอเคพี่น้องครับผมถึงละนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโอกาสได้ใช้เวลากับพี่น้อง นะ ทีมงานพี่จักรจังนะครับที่จะมานมัสการอธิษฐานด้วยกัน นะครับ